May I have your attention, please?
ค่ายภาษาสู่อาเซียน
Attention, please.
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง ได้จัดอบรมค่ายภาษาอังกฤษภาคฤดูร้อน ให้กับนักเรียนในชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ หนึ่งถึงสาม ของโรงเรียนขยายโอกาสในสังกัดจำนวน หนึ่งร้อย คน ระหว่างวันที่ สามสิบ มีนาคม ถึง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีคณะวิทยากร เป็นอาจารย์จากคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร และคณะนักศึกษาปริญญาโท สาขาวิทยาการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ โดยการนำของดอกเตอร์พรพิมล ประสมพร และดอกเตอร์วันเพ็ญ ปทุมทอง ณ ห้องประชุมอาคารสมาคมผู้ปกครอง โรงเรียนอนุบาลราชบุรี อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี การจัดกิจกรรมค่ายในครั้งนี้เป็นการสร้างความเข้มแข็งในการสื่อสารทางภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนขยายโอกาสในสังกัด การอบรมการฝึกประสบการณ์โดยใช้ค่ายภาษาอังกฤษเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้เพื่อการนำไปใช้จริง การฝึกประสบการณ์ค่ายภาษาอังกฤษในครั้งนี้ทำให้เด็กมีประสบการณ์ในการสื่อสารภาษาอังกฤษดีขึ้น
Six months. Can you